นี่ก็มาถึง GotembaPremiumOutlet แล้วนะครับ ตอนนี้ถึงโตเกียวเรียบร้อยแล้วนะครับ
นุ่มมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวพาน้องกลับบ้านสองตัวนี่เรากำลังไปตลาดปลา Tsukiji กันนะครับ ของฝากมาแล้วนะครับอันนี้ ครับตอนนี้มาขึ้น ShibuyaSky นะครับ เป็นดาดฟ้าชมวิว นี่เราอยู่ที่ร้าน Yoroniku Ebisu ครับผมเนื้อสามอย่างก่อนนะครับ
อันนี้ก็คือมันพีคจริงๆว่ะ
หวานเจี๊ยบกินทรัฟเฟิลตีหอมทรัฟเฟิลมาก Morning ครับผมวันนี้เช้าที่คาวากุจิโกะนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าเราจะเห็นฟูจิกันหรือเปล่านะ ปิดอยู่ตรงนี้ก็เดี๋ยวไปลุ้นเอาตอนเปิด นี่ก็เป็นทะเลสาบคาวากุจิโกะนะครับ ยามเช้าเห็นเป็นเงาสะท้อนด้วยอันนี้เป็นฟูจิวันนี้ครับ เห็นชัดแจ๋วเลย แล้วก็จะโดนภูเขาบังไปส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้ แต่ชอบที่พักแถวทะเลสาบตรงนี้สุดแหละ เพราะว่ามันเห็นทั้งทะเลสาบเห็นทั้งฟูจิเลย ถ้าไปพักแถวฝั่งนู้นจะต้องเลือกครับว่าเห็นฝั่งภูเขาหรือว่าเห็นฝั่งทะเลสาบได้อย่างเดียว ถ้าสมมุติว่าเราได้พัก ริมทางด้านขวาตรงนี้ไปอีกครับ ก็จะเห็นฟูจิเต็มตามากขึ้นกว่านี้อีกหน่อยนะครับ โรงแรมดังๆตรงนี้ก็เห็นมีพวก New Century ด้วยนะครับตรงที่มาพักกัน อาหารเช้าของเรานะครับ นี่จะเป็นพวกเครื่องเคียงต่างๆ แล้วก็เป็นนาเบะเต้าหู้ ปลาซาบะนะวันนี้ แล้วก็เป็นสลัดพาม่า นี่เป็นสาหร่าย แล้วก็มีไข่ลวกด้วยนี่ เราขึ้นรถจากโรงแรมนะครับ มีรอบเก้าโมง เก้าโมงครึ่งกับสิบโมงนะครับ ไปส่งที่สถานีคาวากุจิโกะครับ เช้านี้แดดแรงหน่อยนะครับ ที่คาวากุจิโกะ Gotemba Outlet กันต่อนะครับ ก็เลยมาเช็คที่สถานีว่าตั๋วต้องซื้ออะไรยังไงบ้างนะครับ นี่ Ticket Office ว่าน่าจะซื้อตัวนี้ครับผม จาก Gotemba อันนี้ไป Gotemba เนาะก็จากคาวากุจิโกะไป
ใช่
Gotemba เลยใช้เวลาประมาณเออชั่วโมงนิดหน่อยเองชั่วโมงสิบนาที
ชั่วโมง ใช่
เออ
ถ้าปกตอนแรกที่เราดูไว้ก็คืออันนี้เป็นรถไฟ local ประมาณชั่วโมงสี่สิบห้าแต่ว่า stop มันเก้าสิบสาม stop
โคตรเยอะเก้าสิบสาม
ใช่แต่อันนี้คือเวลาเราสิบเอ็ดแบบเกียร์สิบเอ็ดสามห้าเราเหลือเฟือ
stop เออ
ออกพร้อมๆกัน
เออ อันนี้คือแบบ express แหละ
น่าจะ work กว่าถ้าถ้าจองได้ก็โอเค
เออเพิ่งมา เพิ่งเจอด้วย ลองดู ก็ได้ตั๋วมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คนละ พันห้าร้อยสี่สิบ เยนนะครับผมไป Gotemba Outlet ก็คือจริงๆมันจะมีตารางเวลาให้เลือกตอนนี้มันจะมีให้เลือกว่าไป สิบโมงแล้วก็ถึงที่ Gotemba station ก่อนตอน สิบเอ็ดโมงสิบห้าแล้วไปต่อ shuttle bus ไป outlet อีกทีหนึ่งหรือว่าเราจะขึ้น สิบโมงครึ่งแล้วไปถึงที่ outlet เลยตอนเที่ยงสิบห้าผมซึ่งน่าจะเลือกเอ่อทางเลือกที่สองครับ สิบโมงครึ่งไปถึงเลยทีเดียวเพราะว่าเรามีกระเป๋าอยู่พอสมควรก็เลยแบบว่าเออนั่งทีเดียวไปยาวๆเลยแล้วกัน เดินเล่นที่ลอสันนะครับมุมมหาชนตรงนี้นะครับข้างหลังเป็นวิวฟูจินะครับแล้วก็เป็นลอสันตรง ตำรวจก็มาตั้งป้ายแล้วนะครับบอกว่าให้ระวังการข้ามนะครับว่าต้องใช้ทางม้าลายเท่านั้นนะครับยังไงก็ต้องระวังด้วยนะครับ ก็มาที่ bus number หกนะครับผมไป Gotemba Outlet กัน ตอนนี้ก็มาถึง GotembaPremiumOutlet แล้วนะครับรถค่อนข้างคนเยอะมากเมื่อกี้มีคนยืนมาตลอดทางอยู่เหมือนกันนะยังไงถ้าเกิดมารถบัสก็ต้องรีบไปต่อคิวนิดนึงแล้วกันนะครับผม ที่ Gotemba จะมีสามโซนนะครับ เป็น West Side East Side แล้วก็ Hill Side ครับผม เมื่อกี้เราเดินฝั่ง West กับ East ไปแล้วก็อันนี้เราเดินขึ้นมาดู Hill Side ครับ เกาะกลางนะครับ ของเราหมดเลย ก็ตอนนี้อยู่บนรถบัสแล้วนะครับผมกำลังจะนั่งไป Gotemba station นะครับจะมีรถรับส่งคอยบริการที่ outlet ไปถึงตัว station ทุกๆเอ่อสิบห้านาทีนะครับผมเป็นสิบนาทียี่สิบห้านาทีสี่สิบนาทีแล้วก็ห้าสิบห้านาทีนะครับถ้าใครต้องใช้บริการก็อย่าลืมเช็คเวลาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าโตเกียวกันแล้วก็จุดหมายของเราจะอยู่ที่ Akihabara นะครับวันนี้โค้งทีเหวี่ยงกระเป๋ามานะครับต้องขอบคุณพนักงานสองคนนี้ครับที่ช่วยดันกระเป๋าเราไว้ครับผมไม่ให้กระเป๋าเรากลิ้งออกมา ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้ถึงโตเกียวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นั่ง เจ อาร์ มาลงที่ Akihabara แล้วเดี๋ยวกำลังจะเดินไปต่อที่โรงแรมกันครับคนเยอะมากโตเกียวไม่ได้มาหลายปีจนแบบโอ้โหคึกคักสุดๆไปเลย <laughs> เนืองแน่นมากๆ เป็นโรงแรมของเรานะครับที่โตเกียว S Plus Hotel ครับ Akihabara เดินจากสถานีประมาณสิบนาทีได้ถึงสิบห้านาทีครับ เป็นอุปกรณ์อาบน้ำต่างๆนะครับ ไปได้เลย อย่างหนึ่ง ห้องเราวันนี้นะครับ twin room เป็นเตียงแยกสองเตียงนะครับ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำ มีโต๊ะนะครับ มีเอเพียงให้หนึ่งขวดต่อคนต่อวันนะครับ กาน้ำต่างๆ เซฟ ก็ตู้เย็นครับผม ก็ สะอาดครับผม แล้วก็ใหม่ด้วย โรงแรม เราเดินมาหาของกินแถว Akihabara ครับ มาที่ร้านนี้ครับผมโอโน่ Roasted Beef นะครับ นี่เป็นข้าวหน้าเนื้อนะครับ แบบว่าเนื้อพูนๆขึ้นมา เป็นเมนูนะครับ นี่เป็น Japanese beef กับ roasted beef ธรรมดานะครับมี steak plate ด้วย พนักงานมาให้เราเลือกนะครับ ก็จะต้องเลือกไซส์ของข้าวนะครับ แล้วก็จะเลือกซอสนะครับ มีตัว standard onion sauce แล้วก็เป็นเออวาซาบิครับ มาเป็นเซตครับ นะครับ อันนี้ที่เราสั่งเป็น large rice large นะครับผม แล้วก็เป็น onion sauce
เป็นแบบนี้เนาะ ตรงเนี้ยจะเห็นว่ามันเป็น onion sauce ส่วนด้านข้างอะค่ะ มันจะเป็น sour cream sauce วิธีการกินก็คือกินซอสไปเรื่อยๆ ซอสที่อยู่ด้านนอกอะค่ะ ซอสที่อยู่ด้านนอกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือเป็นการกินเนื้อแบบกับข้าวไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าซอสหมดแล้วเขาแนะนำว่าให้กินพริกไทยกับเกลือตาม มันจะได้รสกลมกล่อมที่พอดีนะคะ ส่วนอันนี้เขาก็จะให้เนยมาด้วยเผื่อกิน อ๋อ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือเขาบอกว่าต้องกิน sour cream กับกะหล่ำไปพร้อมกัน ลองดูค่ะ มา
อืม อร่อยนะ พี่ยัดเข้าเนื้อเลยอ่ะ
ยัดเข้าเนื้อไปเลยก็ได้ค่ะ อร่อยดี
กินยัง ชิ้นใหญ่จุง
วาซาบิมามิ
เอ้ย นุ่มมากเลยอ่ะแล้วก็มันไม่เยอะไม่ไม่เลี่ยน
สำหรับ Akihabara นะครับ ก็คงต้องเป็นการคีบตุ๊กตาแน่นอนอยู่แล้ว กิจกรรมอย่างแรกของเรานะครับ หาที่คีบตุ๊กตา เนมโก้นะครับ
นางม่วงอะเหรอ
ก็เย็นนะครับ ได้ตัวเล็กแล้วน้องเนียสนี
เข้า เข้าเชือกเกี่ยวพอดีใช่ไหมเข้าเชือกพอดีพอดี
่ สุดยอด ตัวนี้หนึ่งพันได้มาเหมือนกันนี่ ตื่นเต้นโคตร มาอีกตัวแล้ว อันนี้ สองพัน เยน เฮ้ย คนนี้ไม่เบานะเนี่ย จะพาน้องกลับบ้านสองตัว เดินกลับมาโรงแรมเรียบร้อยนะครับ มานั่งเล่นที่คาเฟ่ด้านหน้า ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับ โซนที่เขาเรียกว่าคาเฟ่นะครับ ข้างหน้าโรงแรม ยังไงเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เราน่าจะไปที่ตลาดปลา Tsukiji กันพรุ่งนี้ เจอกันครับ Morning ครับ วันนี้มากดกาแฟที่คาเฟ่ด้านล่างโรงแรม มีเครื่องต้องลองซะหน่อย คือโตเกียวเมโทร เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหารคลุกนะครับ แล้วก็มาสแกนที่เครื่องนี้ แล้วมันก็จะขึ้นเลยว่าซื้อไปสามใบแบบนี้ครับ
If this is okay, tickets are issued in order, one by one.
เรียบร้อย เจอของในตำนานแล้ว คุณมิ้มสังเกตพอดี Refresh Shot สุดยอดมาก
มันคืออะไรคะคุณพล
มันคือเหมือนเป๊ปซี่ที่แบบโคตรซ่าแบบว่าแบบสะใจสุดๆเลยอ่ะ อันเนี้ยหาแบบตั้งนานแล้วไม่มีคราวที่แล้วมาก็ไม่มีจนแบบเฮ้ยคราวนี้มันยังมีว่ะ
ใช่
ตอนแรกหมดหวังไปแล้วคิดว่ามันจะไม่ขายแล้ว
ค่ะตอนนี้ก็คือซื้อกันใหญ่เลยนะคะ
กดออกมาอีกเรากำลังไปตลาดปลา Tsukiji กันนะครับ ไปหาซูชิกินกันเช้านี้ ตลาดคึกคักมากเลยคนเยอะ มากินที่ Sushikuni กันนะครับ อันนี้ก็มีคิวอยู่ต้องมา สิบเอ็ดโมงนะครับ มารับคิวก่อนได้ พอระหว่างที่เรารอคิวซูชินะครับผมมันอีกประมาณชั่วโมงนิดๆเลยก็เลยเดินมาครับผมแถวๆกินซ่าใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีครับ ตอนนี้จะเดินมาที่ร้านกาแฟนะครับ ที่มีพี่ที่น่ารักนะครับผมแนะนำมาบอกว่าร้านกาแฟนี้น่ากินมากอยากให้มาลองชิมดู ร้านชื่อโบเกนนะครับผมเป็นรูป ต้นบอนไซเออเห็นป้ายแล้วครับนี่ ต่อคิวเข้าร้านอยู่นะครับ ตอนนี้มีคิวซื้อกาแฟอยู่ ได้กาแฟมาแล้วครับสั่งเป็นบอนเกนลาเต้ rich นะครับผมเป็นแบบว่าค่อนข้างเข้มข้นเป็น signature ของร้านเขานะครับ แล้วก็เอากาแฟเป็นตัว dark roast เลยนะครับ ก็เข้มมากๆ nutty สุดๆ แบบสุดเลย เข้มแบบเข้มกาแฟปึ๊ดเลย ถ้าใครจะมาจะต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่าคิวอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะว่าบาริสต้ามีคนเดียวนะครับ ค่อยๆทำรับออเดอร์แล้วก็ทำรับออเดอร์แล้วทำไปเรื่อยๆนะครับต่อคิวแล้วจนกว่าจะถึงได้กาแฟแก้วนี้ครับก็เกือบเกือบชั่วโมงครับมีพี่เมย์กับวินชิเดินไปร้านซูชิก่อนหน้าแล้วเรียบร้อย ตอนนี้อยู่ในร้านแล้วครับ เดี๋ยวเรารีบตามไปกินต่อ ของเรามาแล้วนะครับ อันนี้ สี่พันห้าร้อย เยนครับชามนี้
นี่อันนี้ที่ที่พลสั่งจะเป็นอันนี้ตัว สี่พันห้าร้อย บาท ครับ
เมื่อกี้เรากินโฮตาเตะไปแล้วโฮตาเตะวันก่อนคือว่าสดแล้วนะ มันจะแบบนุ่มๆใช่ป่ะแต่วันนี้คือกินแล้วมันกรอบเลยอ่ะ อันนี้เป็นทามาจิมั้งเข้าใจว่างั้น แปะ ชอบกินวาซาบิเยอะอันนี้
ไปครับ ป๊าบ
อืม คือมันสดจริงอะ
นวลเนาะนวล
เนื้อเนื้อดีไม่ยุ่ยไม่อะไรเลยเนื้อแบบ firm
ใช่ครับเนี่ยครับเขาเพิ่งไปจับมาจากตลาดตรงเมื่อกี้นี่เองนะ
อืม
ใช่
นี่
นวล
ดูวันนี้ดิอืม
สีแบบเหลืองทองนวล เฮ้ยวันนี้ผม
เฮ้ยชิมเลยเห็นมันสดๆนี่แหละ
ไปป้าบ เป็นไงครับไม่คาว
หวาน
หวานเจี๊ยบ
หวานเลย
หวานเจี๊ยบ
หวานลื่น
ในเซ็ตก็จะประกอบไปด้วยข้าวหนึ่งจานแล้วก็น้ำซุปนะครับแล้วก็ชาร้อนที่เขาเสิร์ฟให้แต่ไม่ไม่รู้ refill เปล่า
อืม อ่ะกิน
ใช่ครับกินต่อครับ
มาต่อของหวานกันอีกนิด นี่ ครับตอนนี้มาขึ้น ShibuyaSky นะครับเป็นดาดฟ้าชมวิวตรง Shibuya ครับที่ต้องจองตั๋วล่วงหน้ามาก่อนนะครับเมื่อกี้ข้างล่างก็ขึ้นว่า sold out for today แล้ว สำหรับ ShibuyaSky นะครับสูงมากจริงๆสรุปมันคือชั้น สี่สิบห้า แล้วคือเห็นวิวโตเกียวแบบโคตรโคตรทั้งเมืองเออสามร้อยหกสิบองศาจริงๆทั้งเมืองมากๆข้างบนก็จะเหมือนเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นแบบ
ขึ้นมาอีก สามร้อยหกสิบองศา
sky deck เลยที่นี่ห้ามเอาของเข้ามาเลยต้องฝากแต่แบบถ้าผู้เอาเอากล้องอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย
ต้องมีสายรัด
เออก็ต้องแบบว่าเออห้ามเอาเคสกล้องเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยครับต้องเออต้องฝากในล็อกเกอร์ข้างล่างหมดเลย
กระเป๋ากล้องโน
รออะไรกันอยู่ครับ
อันนี้ฮะสามสิบสาม
กินทุกวัน
ดวงใจดวงใจของเรากันมาญี่ปุ่นคือสิ่งนี้
นอกจากอุเมชูโซดา
โอเมชูโซดาก็คือของเจ้าของเจ้าของช่อง
เดี๋ยว อ่าเคปเย็นเคปเย็นพรีเมียมด้วย
ที่มันเป็นพอนโต้แบบร้าน
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะใครอยากมากินเคปเย็นนะคะแนะนำร้านนี้เท่านั้น
ร้านนี้
ไม่ผิดหวังที่มิมสั่งมันจะเป็นสตรอเบอรี่แบบ
โอ้
extra สตรอเบอรี่แปดร้อยแปดสิบเยนแต่ถ้าเกิดว่า
ธรรมดา
คนทั่วไปอยากกินแบบน่ารักกรุบกริบมันก็จะหาห้าร้อยสามสิบเยนนะคะแต่แนะนำกินทั้งทีกินให้รู้ไปเลยค่ะว่ามันคือรสอะไร
เช็ด
เดินกันยันเย็นนะครับ ตบท้ายด้วย Kid Treat อร่อยไหมครับ
นะครับ
อร่อยอร่อย
ขนมเด็กอ้วน
หนุ่มเล็กอ้วนเออ เราใช้ เจ อาร์ นะครับ นั่งจาก Shibuya มาสถานีเอบิสึนะครับ ตอนนี้จะมากินร้าน Yoroniku กันนะครับ เป็นเนื้อย่างที่จองไว้ตั้งแต่ก่อนมาแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครให้อยากถ่าย vlog เพราะว่าถ่ายว่าจะไปกินอะไรอยู่ ก็มักจะไม่ได้กิน <laughs> แต่นี้จองมาแล้วเราไม่กลัว <laughs> อยู่ตึกนี้นะครับเจมส์เอบิสึนี่ ชั้นแปด เป็นที่เรา reservation ผ่าน Table Check ไว้นะครับ อันนี้ก็เปิด login ให้เขาดู นี่เราอยู่ที่ร้าน Yoroniku Ebisu ครับผม
วันนี้ก็มาถึงนะคะ การรอคอยของการมาญี่ปุ่นครั้งนี้ คือพระเอกของเรา
เราจะมากินยากินิกุที่ถามเพื่อนทุกคนทุกคนแนะนำร้านนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาชิมกัน จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เยนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่ appetizer ไปเรื่อยๆเลยครับผมตรงนี้ตรงนี้ไล่มาแบบนี้ appetizer ของเรานะครับจะเป็นเต้าหู้แล้วก็จะเป็นปลาตัวเล็ก แล้วก็จะเป็นตัวหัวหอมโอเคนี่เป็นไงครับรสชาติ
ดี
รสชาติอืม
ดีดีดี
ดี
เป็น starter ที่ดีเดี๋ยวเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย
อ่าเรียกน้ำย่อย side dish นะครับเป็นแบบผักต่างๆ
Thank you. Tourism.
นี่พวกกิมจิแล้วก็ผักดองนี่ไม่สามารถ refill ได้นะครับ ผักดองต่างๆ
Beef stomach.
อือฮึ
Stomach.
beef stomach
Stomach. Yes.
อ่าโอเค
Yes. Seasoned spicy miso as it is, please.
อ่า beef stomach beef stomach spicy miso
แบบนี้
Let me Yes. The center is beef sashimi.
beef sashimi โอเค
Yes. Beef sashimi with soy sauce, please.
อ่า
โอเค
beef tartare โอเค
Tata. Yes.
นี่เป็น beef sashimi นะครับ แล้วก็ไปจิ้ม soy sauce แบบนี้ นี่เขาบอกเลย มีเสียงอึมขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ดี ดีจริงว่ะพี่ คือแบบรสเนื้อมันมาเต็มแบบพอโชยุมันมันส่งเนื้อรสเนื้อด้วย คือกระเพาะวัวนะครับ คือปกติไม่กินเครื่องในวัวเลยแต่อันนี้มันแบบกรอบแล้วมันไม่คาวเลยอะโคตรดี beef tartare เขาจะเอามาออกคลุกกับไข่ให้เรียบร้อย แล้วก็วางบนขนมปังกระเทียมให้ทานเลยครับ
อืมไป
อันนี้เป็น beef tartare นะครับ นี่
เป็นไงครับความรู้สึกตอนนี้
fulfill มาก
ใช่ก่อน
ขนมปังกระเทียมขนมปังกระเทียมกรอบๆร้อนๆ
ใช่
beef tartare ข้างบน
ใช่
หวานซอสกับหวานเนื้อ
ใช่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเนาะ
นี่คือแบบโคตรดี appetizer
ใช่
อันนี้จะเป็นเนื้อสามอย่างก่อนนะครับ เป็น loin แล้วก็เป็น beef tongue นะครับ ลิ้นวัว แล้วก็อีกอันหนึงเป็นไม่แน่ใจคืออะไรเนาะ Scotch
ซอสสเต็ก
Scotch steak เขาบอก โอเค loin นะครับ ชิ้นแรก อือหือหอมและนุ่ม นุ่มมากๆมีลิ้นวัวให้ใส่เลมอนเหมือนเดิมนะครับ ลิ้น ลิ้น กรอบ นุ่มกรึบ
ไม่คาวไม่เหนียว
ทุกอย่างนะครับไม่เหนียวเลย ส่วนนี้นะครับให้กินเลยนะครับไม่ต้องจิ้มอะไรเลยครับผมนี่นะครับ นี่ ตัวนี้มันจะแบบ texture มันจะแบบอืม
ไม่ละลาย
นุ่มๆมันๆไม่ได้ละลายมากได้เคี้ยวนิดนึงแต่ว่าก็แบบมีความแบบนุ่ม
หอม
หอม
เนื้อ
จุยซี่มากๆ
อืม
This one, leg meat, Japanese say shinshi. This one with a little bit sauce, please.
ส่วนนี้นะครับนี่ อืมอันนี้คือแบบ so far so good มากๆอืมนี่คือส่วนขาใช่ไหมมันมีความหนึบๆเบาๆแต่มันทั้งนุ่มทั้งแบบว่า
ส่วนขา เคี้ยวแบบไม่เหนียว
อืม นี่คือแบบนุ่มมากนุ่มสุดที่เคยกินมาตอนนี้แหละเข้าไปแล้วแบบแทบแบบไม่ต้องเคี้ยวเลยสะโพกครับส่วนสะโพก
Japanese clear soup.
นี่เป็นซุปนะครับเป็นซูชิเนื้อต่อเลยนะครับ อร่อยมาก ก็เนื้อแบบ หวานๆปกติแต่คิดว่าเนื้อย่างเมื่อกี้อาจจะฟินกว่าแต่อันนี้ก็ดีอยู่ อันนี้จะเป็น slow cook นะครับต้องรอนิดนึงเขาจะหรี่ไฟ
For how long? One hour?
นานเกินครับ slow cook อันนี้ slow cook มาแล้วเขาก็จะม้วนให้ด้วยนะครับอันนี้แบบนี้เลยม้วน สวยงามครับผม แล้วก็ตรงนี้ให้จิ้มวาซาบิกับตัวซอสนะครับอันนี้แล้วก็ให้กินภายในสองคำครับ
สุดเลยอ่ะ
คำสุดท้ายครับอันนี้ คือไล่เราความโหดมาเรื่อยๆอันนี้คือนุ่มแบบลืมไปเลยลืมไปแล้วว่ามีอะไรอยู่ในปาก <laughs> ดีดีมากๆมากๆอันเนี้ยนุ่มแล้วก็แบบว่าพวกซอสวาซาบิคือแบบเร่งรสชาติมาก อันนี้แบบไฟลุกเลยนะครับ อันนี้ก็ให้จิ้มซอสนะครับกินกับข้าวนี่นะครับคำนี้เลย อือหืออันนี้คือมันพริกจริงๆว่ะอันนี้ละลายจริงอันนี้คือเข้าปากหายไปเลย เออเปลืองจริงอันนี้คือแบบตาโตเลยอ่ะพริกมากพริกจริงเซอร์ลอยนะครับโอ้ดูเนื้อดิ
แบบ บาเบล
Thank you thank you กินทางอันนี้นะครับผมแล้วก็มีผักด้วย
จะได้ mix กับซอส
อันนี้คือละลายด้วยแล้วได้เคี้ยวแล้วกรุบกรอบด้วยเนื้อข้างนอกที่มันแบบไหม้ อันต่อไปจะเป็นสุกี้ยากินะครับนี่เป็นน้ำที่เขามาตั้งไว้
อามามิ
แบบว่าชุดแบบสุกี้ยากิทรัฟเฟิลด้วยนะครับ
ตอนนี้ครับก็คือหลังจากที่เขาทำต้มเนื้อในหม้อสุกี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาทัฟเฟิลเนี่ยมาขูดก่อน ขูดใส่ในสดๆเลยเลยเนี่ยใส่ในมือนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีพี่อีกท่านหนึ่งมาช่วยตีทัฟเฟิลกับไข่ให้เข้ากันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
แต่เนื้ออย่างเดียวแล้วให้เหลือซุปไปนะครับแล้วจะมีข้าวด้วยตรงนั้นนี่ นี่นะครับเนื้อของเรามีติดทัฟเฟิลหน่อยนึงด้วย
หวาน
สุด
หวาน
หวานเจี๊ยบกลิ่นทัฟเฟิลตีหอมทัฟเฟิลมาก
เนี่ยครับและหลังจากกินเสร็จซอสที่เหลือนะครับตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเอามาคลุกกับข้าวให้เรากินต่อ
คลุกข้าวกินต่ออีกอืม จานสุดท้ายนะครับเป็นโซเมง มาพร้อมกับ seaweed แล้วก็วาซาบิ
อันนี้น่าจะแบบว่า ทาน
โซเมงเย็นกินปิดท้ายคอร์สนะครับน่าจะก่อนของหวานอีกอย่างหนึ่งเออ สดชื่นโซเมงเย็น ของหวานนะครับมาเป็นคากิโคริชาเขียว มีคากิโคริใหม่อันหนึ่งนะครับโอ้ มาเป็น milk คากิโคริ ใส่หายของเราวันนี้นะครับก็มาห้าคนจะเฉลี่ยประมาณคนละ สี่พันสี่ร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย บาทได้ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ
อิ่มค่ะดีมากค่ะ
อิ่มเอมแพงสุดในชีวิต
เออจริงอันนี้เป็นเนื้อคอที่แบบฟินขนาดนี้ที่เคยทำมาเออที่เคยกินมาเออ
ไม่ได้เสียดาย ได้มาฝรั่งว่ะเป็นค่าปลอบใจ
กินไหม น่าจะกลับไป Akihabara กันครับน่าจะมีกิจกรรมต่อคือการคีบตุ๊กตาต่อตกงานค่ำคืนนี้ได้มาอีกตัวครับแต่ไอ้ที่เกี่ยวนี่คือแบบเน้นถึกมากเลยอ่ะก็ต้องค่อยๆแบบเกี่ยวจนมันหมุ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 นลงมาเรื่อยๆต้องหาก่อนว่าแบบมุมไหนที่มันเกี่ยวแล้วมันแบบว่าซ้ายหรือขวาแล้วมันไปเยอะกว่ากันนะอันนี้คือด้านขวาใช่ป่ะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆจนมันตกลงมาได้ครับตอนนี้ก็เสียไปประมาณ สี่พัน เยนได้ อีกน้องคนนึงโอ้โหพี่พี่ไม่ธรรมดาจริงๆวันนี้
ไม่กับคนนี้รวมหัวกัน
นี่รวมหัวกันเท่าไหร่ครับวันนี้สองพัน สองพันเยนโอ้โห
เออประมาณสองพัน
สุดแสนจะคุ้มวันนี้ก็เดินกลับโรงแรมกันนะครับเป็นเวลาค่ำคืนมากๆแล้วแบบเมื่อกี้ไปร้านขายยาซื้อของฝากซื้ออะไรกลับบ้านให้เรียบร้อยเผื่อจะได้ไปแพ็คเตรียมไว้เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เหลือโตเกียวอีกวันหนึ่งก็เจอกันครับเช้าวันสุดท้ายของโตเกียวนะครับสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เรามาเดินเล่นโยดิบาชิก่อนนะครับผมอยู่แถวที่พักไม่ได้แวะสักที <laughs> มีแต่คีบตุ๊กตาแล้วก็น่าจะเดินเล่นทั่วๆโตเกียวครับผมน่าจะไป Shinjuku ต่อก็ลองดูกัน มันมองปะมองปะ
จะเอ๊ะ
เหมือนมันจับฝั่ง
เฮ้ยมันมอง
โคตรน่ารัก
นี้เราก็มาเดินเล่นกันต่อแถว Shinjuku นะครับ ตอนนี้ก็เป็นมื้อเย็นวันสุดท้ายแล้วนะครับเราอยู่ที่ Shinjuku นะครับมากินร้านเทมปุระแถว Shinjuku นะครับนี่เลยนะครับชื่อซึนาฮาชิเทมปุระนะครับผม เมื่อกี้กินร้านเทมปุระมาอร่อยมากแต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายข้างในเราสั่งเป็นเซตที่แบบว่าเป็นกุ้งสองใช่ป่ะมีอะไรบ้างนะพี่กุ้งสอง
มีกุ้งสอง
เออ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ผักสองหอยแล้ว
ปลาหมึก
แล้วก็มีอูนิโร
ก็ปลาเดือปลา อูนิโรแล้วก็ปลาไหล
แล้วแล้ว เออปลาไหลด้วยเออ
ปลาไหลทอด
ประมาณแบบ เจ็ดพัน กว่าเยนเออ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เยนได้ออกมาแล้วคืออร่อยมากนะมันทอดมาแบบร้อนๆแล้วแบบว่าเออแป้งก็แบบกำลังดีทุกอย่างเลยก็เป็นอีกร้านที่แนะนำนะครับลองมาดู
พอดีเลย
ข้อดีคือคิวเขาให้มารอในร้านด้วยก็จะสบายหน่อยมีที่นั่งแล้วก็ไม่หนาว
ไว้มีโอกาสมาลองกันนะครับอยู่ที่ Shinjuku เลยร้านเมื่อกี้ก็ตอนนี้กำลังเอ่อกลับ Akihabara และดึกแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปจัดของแล้วก็แพ็คกระเป๋าเตรียมตัวไปสนามบินพรุ่งนี้เช้าครับผม สวัสดีครับก็วันเช้าวันสุดท้ายที่อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่สนามบินฮาเนดะนะครับก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ไปฮาเนดะปกติจะใช้นาริตะมาตลอดฮาเนดะจะเป็นสนามบินที่อยู่ใกล้ตัวเมืองกว่านาริตะเดี๋ยวลองไปดูว่ามีอะไรบ้างที่สนามบิน โตเออาซากุสะไลน์ครับก็ถึงฮาเนดะได้เลย ถ้าใช้บัตรเมโทรนะครับต้องเสียเพิ่มสามร้อยเยนด้วยนะครับถ้ามาที่ฮาเนดะเพิ่งรู้เหมือนกันต้องจ่ายที่หน้าสถานีเลย นี่ครับเขาจะบอกไว้อยู่
ไม่กลับได้ไหม อันนี้คือวิธี bye bye แบบคนญี่ปุ่นนะคะ
แต่ว่าไม่เอาไม่กลับไม่ไป
ใช่ไม่เอาไม่กลับ
ตอนนี้อยู่ที่เกตเรียบร้อยแล้วครับบินกลับเมืองไทยอันนี้เป็นทริปเก้าวันนะครับผมจุกๆสนุกไหมครับ
สนุก
เดินตีนแตก
เดินรัวๆมาก
เอารองเท้ามาหลาย ๆ คู่นะคะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
มัตตานี
บ๊ายบาย
ต่อไปคือ